สวัสดีครับวันนี้ครับก็อยู่กับ เกม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม เกมมวยปั้มนะครับนะเพราะว่าเกมนี้ก็จะเป็นเกมเมื่อกี้ผมทำคลิป คลิปนั้นไปเนาะวันนี้ก็อันนี้ครับอันนี้ก็จะมาทำคลิปเรื่องไอ้ เดี๋ยวเราจะเป็นเอ่อหนึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับนะว่าจะเป็นไง แต่หนึ่งหนึ่งมันก็จะนานเกินไป คิดว่าจะเอาเนี้ยนะใครใครใครรู้จักนักมวยปั้มบ้างก็บอกมานะครับนะ เพราะว่าจะเป็น มันไม่มีให้ให้เลือกตัวละครเลยนะครับนะ เพราะว่า อ๋อเป็นฮอกโฮเกนแล้วกัน สำหรับการที่อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับนะ มันชื่ออะไรสักอย่างแหละตัวที่แม่งใส่ชุด ผึ้งนี่นะ อันนี้ก็คือฮอกโฮเกนนะครับนะ หนึ่งหนึ่งกันเนาะ แต่มันก็จะนานกว่า มันจะมีสองสองด้วยนะครับนะเดี๋ยวเอาไปแต่ว่าคิดว่าเริ่มเพิ่งเริ่มไม่ต้องใช้มีดแล้วนะ อ๋ออ๋อโดนละโดนละข่าวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับมันโดนผมแล้วก็กลับจับกดถ้าจะจับกดก็ กดตัว L นะตัว A คือต่อยตัวตัว G คือตัวจับจับคนนะตัว G คือจับคนนะครับนะตัว R คือวิ่งนะหรือไม่ก็ลุกขึ้นนะครับนะ ส่วนตัว P หยิบของนะครับนะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ใครเคยเล่นเกมนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยครับใครไม่คอมเมนต์ก็แล้วแต่นะแต่เห็นยูทูบเบอร์คนอื่นนะคอมเมนต์กันหมดอย่าลืมคอมเมนต์ช่องผมด้วยครับเพราะว่าผมก็อยากให้ทุกคนนะดูคลิปผมแล้วอยากให้ติดตามกันเยอะๆครับเพราะผมเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับ ก็ เดี๋ยวมึงไม่ต้องลงมากูเดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูขึ้นข้างบน มึงไม่ต้องมา ไม่ไง มึงโดนกูกูจับกดนะคราวนี้ ไม่ได้ครับ เห็นนะ มึงก็จับกดดีกรรมการ คลิปนี้อาจจะไม่ ไม่ไม่เพราะนะครับนะอย่าเรียนแบบนะ เรียนแบบได้ครับอย่าอย่าพูด อย่าพูดเพราะนะครับนะ คลิปนี้มีคำหยาบคายอยู่นะครับนะเพราะว่าแม่งเล่นทีไรไอเกมนี้ผมหัวร้อนเนี่ยนะไม่หัวร้อนหรอกเพราะว่าผม ผมแบบแกล้งมันไง แบบ หมั่นไส้พวกมวยปั้มเนี่ยหมั่นไส้ไงตอนมันชนะมัน มันน่ารำคาญเนี่ยเออทุกคน อันนี้เป็นฮอกโฮเกนนะครับนะ อ๋อโคเกน การต่อสู้ก็ไม่ได้อะไรยาก สามนาทีแล้วที่ผมจะถ่ายคลิปนานไม่ได้นะครับนะ แต่ก็ยังไม่ได้นานยังมีอยู่หลายเวลาครับที่เราจะเล่นครับ จะมีสองสองแล้วก็มีแบบ แล้วก็มีความจริงมันมีโหมด Battle Royale ด้วยนะ คนรู้จักโหมด Battle Royale เปล่า Battle Royale เปล่า นะครับนะ Battle Royale นะมอต Battle Royale นะนะ มันจะเป็นโหมดโหมด Battle Royale ก็คือ เอานักมวยปล้ำมาสามสิบคนนะมาอยู่บนเวทีห้ามตกลงเวทีนั่นเองนะครับนะ เพราะฉะนั้น อย่ากูตึงกว่ากูเฟี้ยวกว่า แม่งทนได้ด้วยว่ะ บางครั้งแม่งก็มีเลือดออกนะ ไอ้หนอกนี้แม่ง วิหนอกนี้ เฮ้ยรีบก่อนเลย เนี่ยผมเซียนกว่าผมชนะเนี่ย ตอนเรากดนะเราต้องใช้แรงดันเราต้องกดตัว A ค้างๆนะครับนะ ฮอกกูเก้นชนะเป็นไงมึง เฮ้ยบล็อกเลสเนอร์วะเยสแต่ไม่ครับ นี่ครับนี่ไงโหมด Battle Royale นะครับนะ มีอะไรเก็กคาลีเดอะเกรก ผมคิดว่าเราเอา แลนดี้ออตันครับ คิดว่าเอาแลนดี้ออตันดีกว่าครับคิดว่าเอาแลนดี้ครับ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยมึงเนี่ยอะไร เอ้า ผมจะเป็นสุดยอด อาร์ เค โอ นี่นะครับนี่หมด Battle Royale นี่ครับมันโดนกันละ แต่ผมเคยทำแบบนี้มานานละ ผมเคยทำแบบนี้มานานแล้วทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วใครเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้แล้วมันเราก็จะโยนมันทิ้ง เห็นไหมล่ะผมเคยทำอันนี้ผมเคยทำสาบานเลยนี่ไง ผมบอกแล้วและตรงนี้ใช่ไหมก็ต่อยได้ต่อยต่อยไม่โดนนะเฮียโดนอีกโดนอีกลายหนึ่ง เนี่ยแต่ก็ต้องระวังนะถึงเราจะอยู่ตรงนี้แล้วถ้ามีคนแม่งวิ่งชนแล้วตรงถือว่าไงนี่อ่ะเออมันจะเราจะตกนะนะบางทีก็ไม่ตกนะ ถ้าว่าแรงต่อยมันเยอะนะมันก็จะอาจจะจะที่จะ เดอะเก๊กคาลีแม่งโหดว่ะผมกลัวมันมากเลย ไอ้กางเกงส้มอ่ะเออ ไอ้เก๊กคาลีนะ และดีออตันตอนนี้ผมเป็นอยู่ คู่ต่อสู้ของจอห์นซีน่านะนะใครรู้จักจอห์นซีน่า ให้ใครแม่งก็ต้องต้องรู้จักจอห์นซีน่า เออถ้าใครไม่รู้จักก็คือคนที่ไม่ได้ดูมวยปั้มนะครับนะ มึงไปเอ้ากูไม่ต่อยมันฝั่งนั้นนะ มา นี่ครับแลนดี้พันยิงแลนดี้มันถ้าไม่ตายมันคือ อาร์ เค โอ นะครับนะ มามึงโดนไอ้เคียนี่ที่นะที่มันอุ้มเราคนแรกมาเดี๋ยวเก็บ อุ้ยไอ้เหี้ยวันนี้แม่งต้อง อาร์ เค โอ นะ เนี่ยเดอะเก๊กคารีอบังเหรอมึงมาดิ วันนี้แม่งต้อง อาร์ เค โอ ไม่ใช่เหรอวะ เดอะเก๊กเดอะเก๊กไปละเดอะเก๊กคารีไปละ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เกี่ยวครับสู้ได้หมดโอ้ยเหี้ย หกนาที เมื่อยังถ่ายคลิปได้ ผมเหลือหนึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยตอนนี้มัทโลโยมา มามารีบจบกด มาดิ เนี่ย กูชนะ อุ้ยอันนี้คลิปนี้อาจจะมีคายคำหยาบนะครับนะ ใครที่ก็เรียนแบบได้เนาะเรียนแบบได้หมดแหละนะเวลาผมอนุญาตเป็นยูทูบเบอร์ที่ นะครับนะ มัทโลโยผมว่าไม่เอาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ครั้งนี้เราจะเอา สองสองนะครับนะแต่มันไม่แฟร์ตัวละคร นี่ไง เฮ้ยทหารทหารต่อสู้กันว่ะ โอ้โหอยากเป็นอันนี้เลยมิสเตอริโอนะอยากให้ทหารทหารมาคู่กันว่ะผมได้คู่กับไอ้นั่นแน่ๆ เอ้ยทหารขอบคุณครับทหาร ไอ้เหี้ยทหารดิแกะเนี่ยกูต้องคู่กับไอ้เสื้อแดงเนี่ยเข้ากันมากทหารแม่งทหารแม่งต้องเข้ากันสิวะ เฮ้ยกูจะสู้กับทหารตอนนี้ไม่ได้ ไอ้สัตว์ไอ้ส้นตีน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมคู่กับไอ้นี่ใช่ไหม เฮ้ย ไอ้เพื่อนไอ้ทหาร มึงมาอยู่ตรงนี้แล้วกูจะแปะมึงมึงคู่กับตัวเองเลยปะมึงคู่กับเพื่อนมึงเองเลยไหม ไอ้ขี้กูแปะไม่ได้เนี่ยมันต้องชนนะครับนะ เออได้ละมากูคู่กับมึงมา ไม่น่ากดเลยมิสเตอริโอเลยทหารมาต่อทหารกับทหารมาต่อสู้กันนะครับ ไอ้ไอ้หน้ากากแดงคือเลมิสเตริโอนะครับนะเป็นนักมวยที่ตัวเล็กมากเลยนะครับนะเฮ้ยตัวเล็กมากหรอกมันยังมีตัวเล็กกว่ามันไอ้เตี้ยไงไอ้ที่แม่งอยู่มัททอนโรโยอะนะ มันชื่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ แต่มันก็ไม่ได้ผลนะแต่ประกันมันจะนับหนึ่งสองสามสิบนะนะเพราะว่า เฮ้ยไอ้ยี่กางเกงหน้ากากแดง มันชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้ละ นะนะ เพราะนี่ผมไม่รู้อยู่แล้วมันชื่ออะไรมันเป็นคนญี่ปุ่น มึงก็ขึ้นมาดิฮะมึงกลัวเหรอ มึงกลัวเหรอทหารกับทหารมาต่อสู้กัน โอ้ยเหี้ยแม่งซัดกูซัดเละทหารดำกับทหารขาวกูเป็นทหารดำอ่ะ คลิปนี้มีคำหยาบครับ คำหยาบเออไม่ต้องบอกพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย ไอ้เก้านาทีแล้วนะผมจะเอาคลิปนานถ้านานแล้วผมก็จะปิดเลยนะครับนะเพราะจะได้แบบถ้าว่าสิบสองถ้าสมมติว่าสิบเอ็ดแล้วก็จะปิดเลยคลิปนานสิบเอ็ดนาทีแล้วปิดคลิปเลยนะครับนะเพราะว่าอันนี้ก็ตอนนี้ก็เก้านาทีแล้วเพราะฉะนั้นนะผมจะถ่ายคลิปนานไม่ได้ไอ้คนอื่นแม่งถ่ายคลิปนานได้ผมก็งงนะนะเห็นแบบผมเคยทำคลิปแบบที่แบบนานๆนะมันก็ไม่ได้นะครับนะโอ้กูพูดมันเกินไปอ่ะมึงฟังกูก่อนดี โอ้ทุกคนมันไม่ฟังผมเลย โอ้ โอ้ยคลิปนี้มีคำหยาบ เฮ้ยมันทำเพื่อนกูมันทำเพื่อนกูไอ้ทหาร ทหารเราก็ทหารนะคะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นๆมึงออกไปเลยไปไป เออมึงออกไปเลย เออขับมอเตอร์ไซค์ชนมัน อ่าเพื่อนเลมิสเตริโอมันนะเลมิสเตริโอมันมีเพื่อนนะ เพื่อนเลมิสเตริโอคือเอ็ดดี้เกริโลนะหรือบาคิสตานั่นเองนะ ข้อจริงเอ็ดดี้เกริโลตายไปแล้วนะครับนะแม่งก็ ตายเสียชีวิตไปแล้วเนาะ เดี๋ยวกูจะทับมือเดี๋ยวคอยดู มึงไม่เปลี่ยนคู่บ้างเหรอ ฮะกูถามมึงไม่เปลี่ยนคู่บ้างเหรอ มากูให้เลมิสเตริโอบ้างไอ้เหี้ย มา มึงโดนอ่ะกูบอกให้ มามึงโดนอ่ะมึงโดนนับสิบแพ้ไอ้เหี้ยมามาทำไม มาช่วยเพื่อนเหรอ ไอ้ข้างล่างมึงโดนแน่ เออสวยมึงจัดการมันไว้ไอ้เหี้ย เนี่ยกูแทบจะไม่ได้ทำอะไรสิบเอ็ดแล้วเหรอ เฮ้ยใจเย็นๆดิ เอาจริงแต่จริงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆก่อนนะต้องใจเย็นๆก่อน โอ้โอ้ยโอ้ย ความจริงมันนับได้ถึงสิบสองเลยนะ แต่ผมอยากจะ เราคิดว่าจะปิดคลิปนะเอาเป็นว่า เออเนี่ยเจ๋งไหม เนี่ยเจ๋งไหม เนี่ยเจ๋งไหม เนี่ย สำหรับคลิปนี้ขอพอไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับ